นี่เจ้าเหยียน งานออกแบบก่อนหน้านี้เสร็จหรือยังนะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังรีบนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ รออีกแป๊บนึงนะคะ ฮ่าในที่สุดก็เสร็จสักที รู้สึกว่าการที่ฉันมีตัวตนในโลกนี้ก็เหมือนกับกรงกรงหนึ่งในอาณาจักรแห่งนี้เลยล่ะ ความฝันของฉันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ ก็แค่อยากจะเป็นคนที่ไม่ต้องทำงานนะ ขอร้องละท่านเทพเจ้า ถ้าหากว่าน้ำตาของฉันหยดประมาณ10 ปอนด์ได้หรอก็ ถ้าอย่างนั้นขอให้การทำงานล่วงเวลาหายไปตลอดกาลเลยได้ไหม ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าความหวังในตอนนั้นจะกลับกลายมาเป็นความจริงได้นะ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แต่แค่ไม่ใช่ในโลกใบนี้ นี่ถิงหยาน นี่ ศิษย์ข้า นี่เจ้าเป็นอะไรของเจ้าไปนะ เหลียวถิงหยานอย่างนั้นเหรอเนี่ย ว่าแต่ว่าคนคนนั้นเป็นใครกันล่ะ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้ยังอยู่บนเตียงอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆถึงได้ทะลุมิติเข้ามาอีกโลกนึงได้กันล่ะเนี่ย เหลียวถิงหยาน ลูกศิษย์ของเขาชิงกู่สำนักเกิ้งเฉิน ทำไมถึงได้มีความทรงจำแปลกๆโผล่ขึ้นมากันล่ะเนี่ย แล้วไหนคือคู่มือการใช้ชีวิตของฉันกันล่ะ โอ้ยแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ถิงเหยียนเจ้าเองก็อย่าหักโหมมากจนเกินไปนะ เจ้านะค่อนข้างที่จะเข้ามาในสำนักช้า ดังนั้นก็เลยอ่อนแออยู่มาก ถึงแม้ว่าตอนนี้พลังของเจ้าจะเป็นอันดับท้ายที่สุดในสำนักก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ค่อยๆฝึกฝนกันไป เรื่องการแข่งขันวัดระดับในครั้งนี้ ก็จะเป็นพวกสำหรับศิษย์พี่ที่มีพลังที่แข็งแกร่งนะ เขาชิงกู่ของเราเน่ะมาที่นี่ เพื่อที่จะให้คนครบก็เท่านั้นละ เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ความหมายของการพูดแบบนี้คืออะไรกันวันนี้ แล้วตอนนี้ฉันข้ามโลกเข้ามาในโลกฝึกฝนอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ทำไมชีวิตถึงได้กลายมาเป็นแบบนี้กันล่ะ ท่านเจ้าสำนักของพวกเราเนอะเป็นคนที่เก่งมากเลยนะเมื่อ500 ปีก่อน ก็เป็น1 ใน 3ที่ก่อตั้งภูเขาแห่งนี้ ตอนนี้เขาเองดูเหมือนว่าจะต้องเริ่มถดถอยแล้วล่ะ เตรียมที่จะหาผู้สืบทอดคนต่อไป ในฐานะที่เป็นหัวหน้าของเจ้าสำนัก แน่นอนว่าหนทางนี้ช่างยากลำบากเหลือเกิน แต่การแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันที่นำชื่อเสียงและเกียรติยศมาให้กับพวกเรานะ แต่ไม่ใช่แค่พวกเราหรอก แต่ว่าเป็นทั้งโลกการฝึกฝนต่างหากล่ะ ว้าว คนเยอะมากจริงๆเลยนั่นเนี่ย เออศิษย์พี่ แล้วท่านเจ้าสำนักนี่เป็นคนที่เข้ากันได้ง่ายไหมล่ะ เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกนะ การฝึกฝนลัทธิเต๋าของเขาเนะได้บำเพ็ญใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วล่ะนะ ต่อให้เขาจะเป็นศิษย์พี่ของเจ้า แต่ก็ยังจะต้องเรียกเขาว่าท่านเจ้าสำนักเลยนะ ข้าไม่เคยเจอเขามาก่อน แต่ตัดสินจากคำพูดของศิษย์พี่คนนี้แล้ว เขาน่าจะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็แก่เล็กน้อยแฮะ แต่ว่าแบบนั้นก็ค่อนข้างจะโล่งใจขึ้นบ้างนะ เอ๋ว่าแต่ว่าทำไมที่นี่ถึงได้มีแต่ผู้หญิงกันล่ะเนี่ย นี่มันเป็นการคัดเลือกลูกศิษย์หรือว่าเป็นการเปิดฮาเร็มกันแน่ นี่น้องสาวเจ้ามาจากสำนักไหนกันนะ มู่ขวนเชิงสำนักเกิ้งเฉิน อ้าวศิษย์พี่นั่นก็คือลูกศิษย์ของข้า สวัสดีเจ้าค่ะ ว้าว เธอสวยสุดๆไปเลยนะ โอ้ที่แท้ก็เป็นแค่ศิษย์น้องนี่เองสินะ เจ้าคงไม่มีแรงกดดันอะไรมากหรอก จริงไหมพวกเรา ก็แค่การฝึกฝนระดับต่ำ คนอย่างนางไม่มีทางที่แม้แต่จะผ่านรอบหนึ่งไปได้ด้วยซ้ำ นั่นนะสิ พวกเราไม่จำเป็นจะต้องห่วงเลย มันไม่สำคัญหรอกนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ต่อให้เจ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ข้าจะไม่โทษเจ้าหรอก กดดันอย่างนั้นเหรอ อะไรคือความกดดันกัน ฉันก็แค่มาที่นี่ตามบทก็เท่านั้น สือเซียนหยูหัวหน้าเจ้าสำนักของสำนักเกิงเฉิน ว้าว ตัวเอกของเรื่องออกมาแล้วเหรอเนี่ย เขายืนอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ ในตอนนั้นที่ปีศาจที่น่ากลัวผู้นั้นโผล่ออกมาเมื่อหลายปีก่อน มีเพียงเจ้าแห่งสีนภาที่ช่วยกันจัดการปีศาจตนนั้น และตอนนี้พวกเขาก็ออกมาแล้ว นี่ช่างเป็นการคัดเลือกที่น่าตื่นเต้นอะไรเช่นนี้ ดูนั่นสิเขากำลังทำอะไรนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการร่ายรำที่งดงามมากเลยนะ วันนี้ข้าจะเลือกลูกศิษย์จำนวน100 คน เพื่อที่จะเข้ามารับใช้และเข้ามาเรียนรู้การฝึกฝนพลัง แห่งลัทธิเต๋าในที่ลึกลับแห่งนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามาที่นี่เพื่อเป็นตัวประกอบเฉยๆนะ ทำไมตอนนี้ ฉันถึงได้ถูกเลือกแล้วล่ะ